มาดูกันว่านะคะ พนักงานเกาหลีของเรานะคะ จะรู้ภาษาไทยแค่ไหน
그러니까
อ่ะ
อ๋อตื่นเต้นจังเลย
ฮะ
สวยค่ะ ทำไมนี่เหรอ อะไร
파타야.
เรา
아, 내가 잘못 썼네.
เราก็พอจะเห็นแล้วว่าใครที่ชอบภาษาไทยบ้างอ่ามีกี่คนที่ชอบภาษาไทยบ้างบางคน
โอ้ยเลือกยากมันหลายอย่างมาก
คำตอบค่ะนวดนวดไทยส้มตำปูปลาร้าที่ชอบประเทศไทยเพราะร้อนอ่าโอเคประทับใจอ่าคนไทยใจดีอันถัดไปอาหาร
ด้วยคนไทย
คนไทย
ของหวาน
ของหวานหนึ่งอันหนึ่งอันอ่าอีกคนหนึ่งอันของจินยองได้คำว่าอะไรคะ
ตัวตึง
ใช่
ปัง
ปัง
นะคะ
ตัวแม่
ตัวแม่
แน่นาวิ
ศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีสุดปัง
รับทราบนะคะ
ศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีเป็นตัวแม่สอนวัฒนธรรมเกาหลีที่เมืองไทย
อยากรู้วัฒนธรรมเกาหลี ต้องมาศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีแน่นาวิ ที่เมืองไทยมีศูนย์วัฒนธรรมหลายๆประเทศ แต่ว่าศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีของเราจะเป็นตัวตึงในนั้น
เลยค่ะอ่านเลือกมาเลยอ่ะแต่ละคนนะคะเอากระดาษมาแล้วก็ชูมาให้ข้างหน้านะคะแล้วอ่านคำของตนเองค่ะ
รัก
ค่ะ
ไข่
ภาษา
เรา
มาก
ไปไหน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 
เรารักภาษาไทยมาก